สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการดาราร้องไห้แล้ววันนี้นะครับเอิร์ธก็มีข้อสงสัยมาถามพี่เอกด้วยครับ ได้ข่าวว่ารอบที่แล้วเนี่ยพี่พอดเขามีข้อกังขาใช่ไหมครับว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงมีแฟนมากกว่าหนึ่งคนไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อข้อกังขาสำหรับหนุ่มวาเลนไทน์เพราะนี่เดือนวาเลนไทน์เดือนแห่งความรักพอดี
ใช่เลยครับ
คิดอยากจะมีเมียมากกว่าขุนแผน ก็เลยต้องตอบให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าดูตามประวัติศาสตร์น่ะอยุธยาเราเนี่ย ไม่ต้องอะไรมากหรอก พระมหากษัตริย์นี่ก็มีสนมเนี่ยกับพระมเหสีลงมาก็มีสนมเนี่ยสีจุฬาลักษณ์สีอะไรต่างๆจนถึงสีสุดาจันทร์เนี่ยไม่ได้มีคนเดียว อย่างขุนแผนเนี่ยก็เนี่ยไล่ขุนแผนให้เนี่ยนางวันทองนางลาวทองนางอะไรต่างๆอีกนะ คือเดิมทีคติเราเนี่ย เรามีเยอะได้ ทีนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น คือเราก็ต้องไปดูก่อนว่า ไอ้คติผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยมันเริ่มจากที่ไหนคิดว่าหนูไปทำกันบ้านมาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อืม ใช่ครับก็เอิร์ธมีได้ไปดูในพันทิปครับพี่เอกที่เขาบอกว่ามันมาจากชาวศาสนาคริสต์ครับมันเป็นความเชื่อของชาวคริสเตียนที่ว่าถ้าชายกับผู้หญิงเนี่ยที่แต่งงานกันเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นคนที่มีร่างกายเดียวกันก็ในคัมภีร์เนี่ยเขาก็จะบอกไว้ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการล่วงประเวณีกันและกันเนี่ยเขาก็เลยบอกไว้ว่าผู้ชายเนี่ยก็ควรที่จะมีภรรยาเป็นของตนแล้วก็ ผู้หญิงก็ควรจะมีสามีเป็นของตน แล้วก็แสดงให้เห็นถึงการมีกันและกันโดยแต่เพียงผู้เดียวครับก็แสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ต่อความรักแล้วก็ถ้ายึดมั่นในความรักเนี่ยก็จะทำให้แบบได้ขึ้นสวรรค์ไปพบเทพอะไรของชาวศาสนาคริสต์เขาครับ
อืม ถ้าเกิดอ่านแรงๆ ถ้าเกิดใครเป็นเด็กแบบเด็กโรงเรียนคริสต์เนี่ยจะเห็นเลยว่าบางทีมันจะบางเล่มเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าถ้าใครมีเมียน้อยหรือมีผัวนอกกันหนึ่งคนเนี่ยจะถูก forbidden ไม่ให้ขึ้นไปสู่ promised land ด้วย
ใช่ครับอันนี้เป็นความเชื่อของชาวคริสเตียนด้วย
อืมทีนี้เนี่ยอันนี้ก็ต้องเชื่อมไปที่ Fn Diary นิดนึงเพราะว่าเขาพูดไปแล้ว เอิร์ธรู้หรือเปล่าว่าอิสลามเนี่ยจริงๆเดิมเป็นส่วนหนึ่งของคริสต์แล้วแยกตัวออกมาอันนี้ Fn Diary เคยพูดไว้แล้วพูดไว้ดีมากด้วยก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดสงสัยเนี่ยว่าทำไมเขาแยกตัวเนี่ยไปดู Fn Diary ดีกว่าเขาทำดีแล้วแต่ถ้าเกิดจะให้ spoil สั้นๆคือว่า อิสลามเนี่ยเกิดในยุคที่ศาสนาคริสต์เนี่ยเริ่มจะเฟ้อละคือแบบว่าเยอะเกินไปคือแบบว่าพอศาสดาไม่อยู่เนี่ย คนน้นคนนี้ก็คิดนะก็ใส่โน่นใส่นี่คิดว่าดีก็ใส่เพิ่ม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 เข้าไปจนมันเริ่มจะแบบไม่ไหวอ่ะอันนี้ไปดูเอสเรื่องอะไรว่าเขาพูดยังไง ทีนี้ก็คือว่าถามว่าของเราก็มีไหมมีเหมือนกันอันนี้ยกตัวอย่างให้คือเราจะไม่ยุ่งกับของ Fn Diary เราจะเอาของเรา
ครับ
คือศาสนาพุทธเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มเดิมทีพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้กินเจนะ
อ่า
พุทธเจ้าท่านสั่งห้ามแค่ว่าอย่ากินเนื้อสัตว์ต้องห้ามที่ถ้าเกิดกินแล้วเนี่ยกลิ่นกายจะออกทำให้สัตว์เผ่าพันธุ์เดียวกันรู้ว่าไอ้นี่กินเพื่อนกูแล้วจะมาทำร้ายคือ
ก็คือกินมา
เนื้อเสือเนื้อหมาเนื้องูเนื้อสิงพวกสัตว์กินเนื้อพวกเนี้ยพวกมี10ตัวเสือดาวเสือเหลืองเนี่ยห้ามกิน
ครับผม
แล้วต่อมาเนี่ยคือพระพุทธเจ้าไม่อยู่เนี่ยศาสนาดั้งเดิมศาสนาที่เกิดมาใหม่ทีหลังเนี่ยเขาจะเอาชนะเขาเลยต้องการเหนือว่าเออมึงห้ามกินเนื้อสัตว์แค่10ตัวแล้วงั้นกู ห้ามกิน ห้ามกินเนื้อสัตว์เลยห้ามกินเนื้อสัตว์เลยคือเลยเกิดเวเกียนขึ้นมาเกิดวีแกนขึ้นมา
ก็เลยเกิดการกินเจ
เกิดวีแกนขึ้นมาเกิดการมีกินมังสวิรัติขึ้นมาตอนแรกแค่มังสวิรัติก่อนมังสวิรัตินี่ไม่หนักเท่าเจ
อ๋อโอเค
ก็คือกินแค่วีแกนกินแค่ผักเฉยๆต่อมาเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเอาตรงๆเจ้าแม่กวนอิมท่านเนี่ยท่านก็ห้ามแค่กินเนื้อวัวนะเพราะว่าพ่อจะไปเกิดเป็นวัว
อ่าใช่ครับอันนี้เหมือนเคยรู้อยู่
ท่านก็เลยบอกว่าใครรักใครรักใครรักแม่เนี่ยอย่ากินวัวเพราะพ่อแม่ไปเกิดเป็นวัว
ใช่ครับ
แต่ต่อมาคือเขาต้องการจะให้มันเลอเลิศกว่าเดิมเพราะว่าที่จีนลัทธิก็เยอะเขาแข่งกับพวกลัทธิเต่าลัทธิต่างๆนานาด้วยเขาก็เลยทำให้มันแบบดู supreme มากกว่าเดิมเขาก็เลยบอกว่า โอ้ยแค่วีแกนไม่พอต้องกินเจ
อ๋อ
เจก็เลยเพิ่ม ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสัตว์แม้ไม่ตายเช่นนมห้ามด้วย
อ๋อใช่ครับห้ามทุกอย่างเลยเกี่ยวกับกินเจคือเป็นเนื้อสัตว์ไม่ได้เลย
ไข่ด้วยห้ามด้วย เออ เจก็เลยหนักกว่ามังสวิรัติหนักกว่าวีแกนไงศาสนาคริสต์ณเวลาที่นบีมูฮัมหมัดแยกตัวมันคือท่านก็แบบโอ้อันนี้มันไม่ใช่ละอันนี้มันอย่างพระพุทธเจ้าเคยพูดไงว่า
อืม
มันต้องทางสายกลางมันตึงเกินไปมันก็ไม่ได้มันก็ไม่แบบมันก็ไม่ได้ตึงไปมันก็ขาด
ใช่ครับ
ผ่อนไปมันก็ไม่ได้อีก
ผ่อนไปก็หย่อนเกินครับ
ก็เลยอิสลามเขาก็เลยแยกตัวออกมาแล้วเขาก็มองว่าไอ้แนวคิดที่หนูเจอในพันทิปเนี่ยมันไร้สาระเขาก็เลยให้มีภรรยาได้5
อืม
คน
ห้าคนเลยใช่ไหมครับเพราะว่า
แต่อีหนาวเรานี่เอาหนักกว่าอีหนาวนี่อีหนาวนี่อีหนาวนี่คือ5 คนใช่ไหมข้าแบบเป็นฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาด้วย
อ่าเป็น10คนเลยซ้ายห้าแล้วก็ขวาอีกห้าก็10 คนเลย
ก็เป็น10 คน อืม อืมนี่คืออีหนาว อืม
เป็นเรื่องของอีเหนาไปนะครับ
แต่อีหนาวนี่ก็เก่งนะอีหนาวนี่เอาตรงๆนี่เก่งกว่าขุนแผนอีกแต่คือขุนแผนเกิดก่อนก็ ต้องยกให้ขุนแผนเป็นรุ่นพี่ไปแต่ถามว่าเรื่องการรบเนี่ยอีเหนาเก่งไหมเก่งกว่าเยอะ
อืม อืมครับผม
แต่ก็คือว่าอีเหนาเนี่ยเขาเป็น demigod เนี่ยเขาเป็นลูกเขาเป็นเชื้อสายเทพแต่ขุนแผนเป็นคนธรรมดา
ใช่ครับ
อันนี้ก็เลยกลับมาที่เรื่องว่าที่พอตเตอร์ทำไมมีเมียหลายคนไม่ได้ทำไมมีแฟนหลายคนไม่ได้อันนี้ก็ตอบให้ในฐานะวันแห่งความรักแต่ว่า เรามีเยอะได้แต่เราต้องดูแลให้ดีไม่ให้มันเกิดที่เอิร์ธพูดไงล่วงประเวณีซึ่งกันและกันทำให้อีกฝ่ายเขาเจ็บชอกช้ำใจ
ใช่ครับ ใช่
คือคนโบราณทำไมเขามีเยอะเยอะได้อะ คนโบราณทำไมเขาไม่ทะเลาะกันเองอะมันต้องดูให้ดีๆให้มัน
ก็ต้อง
ให้ทั่วถึงให้แต่ละฝ่ายรู้สึกว่าไม่ได้ถูกหักหลัง
มีการจัดการที่ดี
ซึ่งถ้าจะยกตัวอย่างผู้ชายมีเมียมากเนี่ยมันมีเยอะแล้ว
บริหารที่ดี
มันต้องเอาผู้หญิงที่มีผัวเยอะๆแล้วสวรรค์สรรเสริญนะคิดว่ามีไหมคิดว่ามีไหม
มีด้วยเหรอครับ
มี
ผู้หญิงที่มีสามีเยอะปกติมันจะมีแต่แบบผู้ชายที่มี ภรรยาเยอะอย่างเช่นขุนช้างใช่ไหมครับแต่ว่า
ขุนช้างมีคนเดียวครับขุนช้างมี
อ๋อคุณ
เมียคนเดียวรักวันทองคนเดียวคนที่มีเยอะคือขุนแผน
อ๋อแต่ว่าคุณแผนอ๋อใช่ครับแต่ว่าอันนี้พอวกกลับมาในเรื่องนี้มันจะมีผู้หญิงที่มีหลายสามีด้วยเหรอครับพี่เอก
แน่นอนมีคนเดียวด้วยที่แบบว่า
นั่นก็คือใครครับ
จริงๆมันมีไอ้พวกอีพิงคนเลืองเมืองเนี่ยตัดทิ้งไปคือไอ้พวกแบบว่าพวกมักมากในการตัดทิ้งไปต้องเอาผู้หญิงที่แบบว่าเขามีผัวหลายคนด้วยความจำเป็น
ด้วยความจำเป็นด้วย
อืม
นั่นเขาชื่อว่าอะไรนะครับ
เทราปที
เทาประที
อืม
อ๋อก็คือเขามีหลายผัวเขามี กี่คนครับพี่เอก ห้าคนถึงห้าคนเลย
อืมเป็นเจ้าชายหมดด้วย
อ๋อเป็นเจ้าชายหมดเลย
อืม
นะครับแล้วเรียกเป็นยังไงต่อครับของเทาประที
คือเรื่องของเทราปทีเนี่ยต้องเริ่มต้นมันเป็นเรื่องในมหาภารตะ นางเนี่ยเป็นนางเอกมหาภารตะ
อ๋อ
มหาภารตะเนี่ยเกิดที่หลังรามเกียรติ์นะเพราะว่ารามเกียรติ์นี่คือพระนารายณ์อวตารเป็นพระรามก่อนพระบาททศกัณฐ์เสร็จเนี่ยกลับขึ้นไปเนี่ยพอเกิดกลียุคอีกรอบนึงเนี่ยลงมาอีกรอบนึงเนี่ยก็คือเป็นพระกฤษณะ
อืม
มหาภารตะเนี่ยเกิดในยุคพระกฤษณะพระกฤษณะก็อยู่ในเหตุการณ์สงครามมหาภารตะด้วย
อ่า
แต่สงครามมันเกิดขึ้นได้ยังไง ต้องเริ่มไปที่แรกเริ่มเนี่ยคือมีเมืองเมืองหนึ่งกษัตริย์ชื่อวิจิตรวิริยะ ท้าววิจิตรวิริยะเนี่ยมีเมียสองคนนะ
อ๋อก็มีเมียสองคน
เห็นไหมก็มีเมียสองคน
ก็คือมีการจัดการที่ดีด้วย
แต่ไม่ยังไม่ทันจัดการ
อ่า
แต่งงานเสร็จ
อ๋อ ตุยไปก่อน
เรียบร้อย ไทเฮาคือแม่ของท้าววิจิตรวิริยะก็อ้าวตายแล้วสิอย่างนี้ฉันมีลูกคนเดียวได้อย่างนี้อย่างนี้ตระกูลที่ก็สูญสิ้นนะสิ
อืม
คือแบบเลยตัดสะพ้ายแล้วยังไม่ทันได้ทำอะไรกันเลยไทเฮาหรือนางสัตยวดีก็เลยแบบว่าทำพิธีกรรมที่แบบไม่ค่อยมีใครเขาอยากจะทำกันแต่ถ้าจำเป็นก็ต้องทำคือสำหรับตระกูลที่แบบว่า มันไม่มีผู้ชายเหลืออยู่แล้วเราต้องการให้ตระกูลนี้สืบต่อไปเนี่ยสามารถทำพิธีนิโยคคือให้นักบวชหรือฤาษีเนี่ยที่แบบว่าน่านับถือน่าศรัทธาเนี่ยมาทำพิธีนิโยคคือมา กระดึกกระดึกกระดึกให้ได้เพื่อหยอดเชื้อศักดิ์สิทธิ์
อ่ากับ
หยอดเชื้อศักดิ์สิทธิ์เข้าไปซึ่งพิธีนิโยคนี่คือมีข้อมีกฎอยู่ด้วยเหมือนกับแบบว่า ต่างฝ่ายต่างต้องเต็มใจและสองประสิทธิ์ใจต่อกันคือแบบว่าให้รู้ว่านี่เป็นการ สืบทอดตระกูลนี้นะห้ามลามกห้ามคิดอะไรกึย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 นะ
อ่า
แต่ทีนี้เจ้ากรรมคือไทเฮาก็ดันเรื่องฤาษีวญาติพระนางสัทธาฤาษีวญาติแต่ฤาษีวญาตินี่หน้าตาน่ากลัว
อ๋อคนทำพิธีคือหน้าตาน่ากลัว
พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเมียหลวงก็แบบหลับหูหลับตาไปหลับหูหลับตาไปกลัวกันหลับตาไม่ยอมมองหน้าฤาษีกรรมก็คือลูกออกมาท้าวทลิตราชนี่คือตาบอด
อืม อ๋อ
ส่วนเมียรองก็แบบว่ากลัวแต่ก็แบบกลัวแต่ว่าเกรงใจฤาษีถ้าเราหันหน้าหนีมันดูไม่ดีก็เลยฝืนทนไปก็ตัวสั่นเทาไปทำไปด้วยความกลัวลูกไหลออกมาตัวซีดเลยเพราะว่าตอนที่นางกลัวจนนางหน้าซีดเป็นไก่ต้มไงท้าวปันดุที่เป็นลูกก็เลยตัวผิวขาวขาวกว่าหนูเป็นผู้ชายที่ขาวมากอ่ะ
อืม อ๋อ ก็เป็นข่าวสิก็คือในขณะที่ทำพิธีก็สองคนก็กลัวแตกต่างกันไป
กลัวแตกต่างกัน
คนหนึ่งกลัวหลับตาทำให้ลูกออกมาตาบอดอีกคนหนึ่งกลัวจนเหมือนจะเป็นลมตัวซีดลูกออกมาก็เลยขาวซีดไปเลย
ลูกตาบอด และพอเหตุนี้ไทเฮาก็เลยให้ท้าวปานดุครองราชพระท้าวทฤตราชตาบอดแต่ทฤตราชเป็นคนดีนะเป็นคนดีไม่มีปัญหาอะไรน้องจะครองก็ครองไป แต่มันก็เกิดกรรมขึ้นอีกคือวันหนึ่งปานดุออกไปล่าสัตว์แล้วเห็นกวางสองตัวผมเองกำลังกึยกึยกึยกันอยู่ก็ยิงตายทั้งคู่โดยไม่รู้ว่ากวางทั้งคู่นั้นเป็นฤาษีแปลงร่างมา
อ๋อ อ๋อแล้วทำไมถึงต้องแปลงร่างมาเป็นกวางด้วยครับพี่เอก
คือฤาษีเนี่ยเขาเป็นเพศนักบวชถ้าเขาจะ make love กันเนี่ยเขาควรจะทำที่ละโหฐานใช่ไหมแต่บังเอิญฤาษีสองคนนี้มาเกิดอารมณ์กลางป่าก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวกูจัดแป้งเป็นกวางดีกว่าท้าปานดุก็เอากวางยิง
โอ้โห ก็เลยโดนลูกชายยิงเอาธนูยิง
ไม่ใช่ลูกชายไม่ใช่ลูกชายเป็นฤาษีองค์อื่นฤาษีองค์ไม่ใช่ฤาษีไม่ใช่ฤาษีวายาฤาษีองค์อื่น
อ้าว เอาเป็นลูก อ๋อก็เลยโดนธนูยิงไปเลย
ก็เลยท้าปันเดี๋ยวก็ยิงเอื้อแต่ก่อนตายเนี่ยฤาษีคนที่เป็นสามีก็บอก นี่ กูกำลังมีความสุขกันมึงมายิงแฟนกูตายยังยิงกูอีก
อืมก็คือยิงตายคู่เลย
กู ขอให้มึงนะ ตายขนาดที่มีอะไรกับคนรักแบบกูครอก
ก็คือขอให้มี
โดนคำสาป
ก็คือโดนคำสาปไปเลยว่าถ้า
แล้วตอนนั้น
ไปมีอะไรกับใครก็ต้องตาย
คือท้าวปานดุยังไม่ทันได้มีอะไรกับภรรยาด้วย
อื
ท้าวปานดุก็มีภรรยาสองคนนั้นนางกุนติกับนางมาธารี
ม
ทีนี้กลับมาที่ท้าวธฤตราชก่อนท้าวธฤตราชนี่มีเมียคนเดียวคือนางคานธารีคานธารีนี่รักผัวมากแบบในเมื่อเสด็จพี่ไม่มองไม่เห็นใช่ไหมงั้นน้องก็ขอยินร่มไม่คู่กับเสด็จพี่คือเอาผ้ามาผูกตา
อืม
แล้วนางก็ท้อง แต่ท้องคานธารีเนี่ย2 ปีก็ไม่คลอดหนักกว่าท้องทิพย์ที่มันข่าวนะไอ้นี่ท้องทิพย์คือแบบ9
โอ้โห
เดือน6ไป3 เดือนใช่ไหมอันนี้นี่คือแบบว่านาง2 ปีก็ไม่คลอด
2 ปีไม่คลอด
นางตัดสินใจบอกนางกำนัน เอาค้อนมาทุบทีสิ
โอ้โห
เพื่อจะออก
คุณดูทารุณกรรมมาก
นางกำนันก็รับหัวทุบไปขอโทษนะคะขอโทษนะเจ้าค่ะขอโทษนะเจ้าค่ะ3 ครั้งออกมาเป็นก้อนเนื้อ
ออกมาเป็นก้อนเนื้อ
ก้อนเนื้อใหญ่แต่ซีดเหมือนศพซีดแล้วก็เย็นเหมือนศพเลย นางก็นึกว่านางแทงลูกนางก็เสียใจนะเอาไปทิ้งน้ำไปลอยน้ำเถอะเพราะคนอินเดียนี่ถ้าตายเขาจะทิ้งแม่น้ำไง
อืม อ๋อ
ลอยศพลงน้ำแต่ตอนที่นางกำนันจะเอาก้อนเนื้อไปทิ้งก็มีฤาษีบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาก้อนเนื้อเนี่ยไปสับเป็น100 ชิ้นแล้วใส่ในหม้อแล้วเทน้ำบริสุทธิ์ลงไปเดี๋ยวจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
อ่า แล้วเกิดปาฏิหาริย์ยังไงครับพี่เอก
ก็งอกออกมาเป็นเด็กทารก100 ตนเลยแต่ว่าเด็กคนแรกพอออกมาปุ๊บเนี่ยพออูแวปุ๊บเนี่ย
โอ้
หมาเห่าทั้งอาณาจักรแล้วก็ แร้งกาก็ส่งเสียงเซ็งแซ่เลยเพราะว่าเด็กที่มาเกิดเนี่ยคือเทพแห่งการทำลายล้างเทพแห่งหายนะ
อืม
คือกลีเทพแห่งกลียุคเทพแห่งยุคคนชั่วไง
อ๋อ กะลี
เทพกลียุคนี้ยุคกลียุคไงกลียุคยุคที่คนชั่วมากับคนดี
อ๋อ
กลีมาเกิดเป็นลูกคันธลี
ทั้ง100คน
แต่ตัวหลักเนี่ยคือตัวจิตของกลีอะคือทุรโยธ ทุรโยธเนี่ยคือตัวพี่ใหญ่ตัวที่ร้องแล้วร้องให้ทั้งเมืองอะที่เหลือก็เป็นอวตาร
อ๋อ
ออกมาเกิดเนี่ย คือพระเจ้าปู่ก็แบบ พระเจ้าปู่พีสมาก็ เฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีละคือสัตว์เตือนแล้วว่าไม่ไอเด็กที่เกิดมาเนี่ยไม่ใช่ของดีแน่นอนก็เลยพระเจ้าปู่เลยบอกให้ธฤตราชกับคันธลีเนี่ย เอาลูกไปประหารซะ
โห
แต่โอ้โห ลูกท้องแรก รอตั้ง2 ปี
2 ปีกว่าจะคลอด
แล้วตอนแรกนึกว่าตายแต่ฤาษีอุตส่าห์มาช่วยให้ฟื้นแล้วได้เป็น100 คนน่ะ
ใช
คิดว่าพ่อแม่ที่ไหนทำลงบ้างอะ
่ ไม่มีครับไม่มีใครทำลงแน่นอน
ใช่ท้าวทุตราชกับนางคันธลีก็เลยทำเป็นไม่ทนหูทนลมไม่สนใจคำพูดของพระเจ้าปู่ก็เลยเลี้ยงเอาไว้ ซึ่งต่อมาทุรโยธเนี่ยก่อให้เกิดสงครามมหาภารตะเพราะทุรโยธเนี่ยอิจฉาลูกของฝ่ายปาณฑุนี่คำถามคือปาณฑุมีลูกได้ไงเมื่อโดนสาปว่าถ้ามีอะไรเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นน่ะ
อ๋อ นั่นแหละสิครับ
นางกุนตีเมียเอกมีมนต์วิเศษ นางกุนตีนี่เคยดูแลฤาษีทุรวาสซึ่งทุกคนกลัวฤาษีทุรวาสนี่คือคนกลัวมากกว่าฤาษีว่าใหญ่เพราะฤาษีทุรวาสนี่คือ
อ๋อ
สาปใครนี่คือโมโหก็สาปแล้วสาปแรงด้วยล้างยากขนาดพระอินทร์โดนสาปไปนี่ต้องทำพิธีกลัวในสินสมุทรกว่าจะล้างได้อะกลัวน้ำทิพย์กว่าจะล้างได้คนจะกลัวไม่กล้าเข้าใกล้แต่นางกุนตีนี่แบบโอ้พระอาจารย์ไปดูแลอย่างดีฤาษีทุรวาสก็เลยว่าอ้าวคนมันชอบหาว่ากูเนี่ยชอบสาปงั้นกูจะให้พรบ้าง
อืม อ่า
กูขอให้พรนะว่าไม่ว่าเจ้าจะได้เทพองค์ไหนมาเป็นผัวนะเจ้าจะได้หมด
อืมก็เหมือนให้เลือกมาเลย
คือ นางกุนตีก็เลยตอนนั้นได้พรใหม่ๆก็เลยแบบว่าตอนนี้ยังไม่แต่งงานนะก็เลยแบบอยากมีลูกกับพระอาทิตย์จังเลยพระอาทิตย์ลง
อ๋อ
ปุ๊บ เกิดเท้ากันขึ้นมาการทหารเอกของทุรโยธ นางก็ตกใจเพราะเทวดาปุ้งปุ๊บนี่ไม่ท้อง9 เดือนนะคลอดเลย
คลอดเลย
นางก็ฉันยังไม่ได้แต่งงานจะตอบเสร็จพ่อเสร็จแม่ยังไงดีเนี่ยก็เลยเอาลูกทิ้งน้ำไปแล้วต่อมาทุรโยธเก็บได้เลยเป็นทหารเอกของทุรโยธเลยลูกพระอาทิตย์
อ่า อ๋อ
ต่อมานางอยู่กับท้าวบดินไม่เป็นไรเสร็จพี่น้องมีของดีแล้วก็ยังไงเหรอเดี๋ยวจะโชว์ น้องอยากจะมีลูกกับพญายมราชพญายมขึ้นมา
ก็ลงมา
พญายมขึ้นมา
อ๋อต้องขึ้นอยู่ข้างล่างพญายม
พญายมขึ้นมาปุ้งได้จะใช้ยุทธิถีนยุทธิถีและยุทธิถีระ พอดูอุ้ยอย่างนี้ดีจังเลยงั้นน้องเอาเยอะๆเลยพี่ชอบอย่างเงี้ยลูกเราจะได้แข็งแกร่งเป็น
อืม
demigod เป็นลูกครึ่งเทพเป็นลูกเทพ
อ่าเป็นลูกเทพ
คนที่สองก็เลยบางตำราว่าพระการแต่ส่วนใหญ่เขาจะว่าเป็นพระพายก็คือพีมะพีมะนี่เกิดเอาตามตำราหลักคือเป็นลูกพระพายเหมือนหนุมานกันแต่ว่าหนุมานในใจดีแล้วก็ขี้เล่นแต่ไอ้นี่ดุเพราะว่าพีมะชื่อก็บอกเลยว่าพีมะผู้น่ากลัว ทุรยศยังกลัวทุรยศยังเรียกว่าพีมะผู้น่ากลัวคือในตระกูลปาณฑพเนี่ย
อ๋อ ผู้น่ากลัว
พวกทุรยศเนี่ยกลัวพีมะอยู่คนเดียว
ครับ
มันก็เป็นตัวถ้าเกิดว่าเราเชื่อตำราว่าพระการเป็นพ่อเนี่ยมันจะเป็นการสอนเลยว่าที่เรากลัวพญายมเนี่ยผิดนะ เพราะได้บุคลิกยุติธีระเนี่ยไม่ใช่กำลังเลยใช้สมองเดียวใช้สมองเหมือนคือเทียบพญายมเหมือนศาลน่ะเหมือนผู้พิพากษาคือบอกว่าตัดสินผิดถูกตาม
อ่า
คดีไปไม่ได้ดุคนดุนี่คือพญามัจจุราช
พญามัจจุราช
พระการคือพญามัจจุราชไง
คือคนที่ดุแต่ว่าพญายมคือเหมือนคนตัดสินเหมือนศาล
แต่ว่าคือไทยเราเอามาสององค์นี้มารวมกันเป็นองค์เดียวก็เลยกลายเป็นพญายมที่น่ากลัวไง
อ๋อเพราะว่าตอนแรกคนไทยเราคิดว่ามันคือคนเดียวกันคืออย่างเดียวกันแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่
แต่จริงไม่ใช่ ถ้าไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจะเห็นเลยว่าพระการก็พระการพระยมก็พระยมคนละองค์กัน
แยกกัน อ๋อ
พระการชัยศรีนะของเราเนี่ยก็คือว่าแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเชื่อเป็นลูกพระพาย ก็เลยเนี่ยพีมะก็เกิดขึ้นมา คนที่สามเสร็จพี่อยากได้ใครคราวนี้ลูกอยากได้ลูกพระอินทร์ได้ค่ะพระอินทร์ก็ลงมาเกิดอรชุนพระเอกของเรื่องขึ้นมา
อืม
แล้วก็ทีนี้นางมาทารีมาเหสีเราก็แบบ พระพี่นางน้องก็อยากจะมีลูกเทพบ้างนางก็เลยบอกโอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แบ่งมนให้เอาเจ้าอยากได้ลูกกับใครอะอยากได้ลูกกับเทพที่หล่อสุดในสวรรค์
อ๋อ
เลยเรียกพระอัศวินลงมาอัศวินนี่คือเทพที่หล่อที่สุดบนสวรรค์และเป็นเทพฝาแฝด
อืม เป็นอัศวินอ๋อมีฝาแฝดด้วย
เหมือนแคสเตอร์กับพอลักของกรีกไง
อย่างนี้ลงมาสององค์เลยไหมครับ
ใช่แล้วก็นางมัทรีก็เลยได้ลูกฝาแฝดก็คือนักกุลกับสหเทพ
อ๋อ
ทีนี้เรื่องมันเกิดขึ้น คือว่า พอต่อมาเนี่ยท้าวปานดุเนี่ยก็ ออกไปเก็บผลไม้กับนางมาทรีมเหสีรองแล้วก็นางกุนติก็เลี้ยงลูก5คนอยู่
อ่า
แล้วอยู่กลางป่าเหมือนกับว่ากลิ่นดอกไม้มันหอมละมุนเหมือนในเรื่องราโชมอนเนี่ยแบบว่าบรรยากาศมันให้อ่ะปานดุทนไม่ไหวมาทรีจ๋า มาทรีก็ไม่ได้นะเสด็จพี่แต่ลืมคำสาปไปแล้วไม่ได้นะแต่
อืมก็คือโดนคำสาปไปด้วย
ก็ยอม แล้วสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือแค่เท้าอรชุนเนี่ย ก้มหน้าไประหว่างอกนางมาทรีเนี่ย
ก็คือคาอกเลย
นางมาทรีก็จำได้แล้วเออใช่ฤาษีสาปเอาไว้ร้องห่มร้องไห้แล้วก็กลับไปหานางกุนตีบอกพระพี่นางข้าทำผัวตาย
อืม
ขอฝากลูก2คนด้วยแล้วนางก็ทำพิธีสตรีคือตามผัวไปอยู่กับผัว
<laughs> อ๋อก็คือไปตามผัว
นางกุนตีก็เลยต้องเลี้ยงลูก5คนก็ไม่ไหวก็เลยกลับไปที่เมืองกลับไปหาท้าวทฤตราชกับนางคันธลีแหละซึ่งทฤตราชกับคันธลีก็ไม่มีอะไรเพราะสองคนนี้เป็นคนดีแต่ทุรยศแบบ
ครับ
ไอ้5ตัวนี้จะมาแย่งบัลลังก์กูแน่ๆเลย
อืม
ก็เลยหาเรื่องแกล้งตลอดมาสุดท้ายเนี่ยก็เลยแบบว่าเกิดสงครามในสุดแต่ก่อนเกิดสงครามเนี่ย มีครั้งหนึ่งนางทราวปทีเนี่ยเจ้าหญิงทราวปทีเนี่ยหาคู
อืม
่ อรชุนก็ไปร่วมด้วย แต่ทีวิธีหาคู่ของนางนะ คืออย่างนางสีดานี่แค่ให้ยกธนูของพระศิวะซึ่งหนักปานเขา กับปานภูเขาเนี่ยนะพระรามยกได้ก็ได้ไป
อ่า ครับผม
แต่นางทราวปทีนี่เกิดทีหลังนั้นฉันต้องเด่นกว่าสีดา
อืม
คือข้าจะแต่งงานคนที่ยกธนูนี้ขึ้นมาได้แล้วสามารถยิงธนูขึ้นไปโดน เฉพาะลูกตาของรูปปั้นปลาที่อยู่บนเสาธงสูงลิบนั่นได้และห้ามเล็งด้วยตาปกติต้องเล็งจากเงาในสระน้ำเท่านั้น
โห อืม
มีอรชุนคนนี้ได้ทำได้เพราะพระอินทร์นี่ยิงธนูเก่งไง
ครับ
ก็เลยแบบว่าอ้าวยกขึ้นมาโดยกำลังของพระอินทร์เนี่ยยกได้เพราะว่าเพราะแข็งแรงเท่าพาลีพาลีก็เป็นลูกพระอินทร์เหมือนกัน
ธนูก็หนักด้วยแล้วก็ต้องยิงให้โดนตาปลาอีก
แต่ว่าเป็นลูกพระอินทร์ก็เลยแบบว่ายกธนูได้แล้วก็มองน้ำแล้วก็เห็นแล้วตาปลายิงปุ้งไปโดน
อืม
ได้นางเทาพทีมาแต่ พอไปถึงบ้านปุ๊บ แม่จ๋าหนูได้ของดีมาจ้าแทนที่จะบอกว่าได้เมียมาบอกแม่จ๋าหนูได้ของดีมาจ้า
อืม
นางกุนตีนึกว่าของดีจริงๆก็เลยแบบว่าดีลูกแบ่งกันใช้นะแบ่งกับพี่ๆน้องๆเขานะลูกอย่าแย่งกัน
อ่า
แล้วคือกษัตริย์5องค์นี้ถือคำพูดของมารดาเป็นประกาศสิทธิ์เพราะว่าแม่เลี้ยงมาคนเดียวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวรักแม่มาก ก็เลยแบบน้องเอาไง ก็สุดท้ายก็เลยยุธิษฐิระซึ่งเป็นลูกพญายมก็ตัดสินให้ว่าแม่บอกมาเนี่ยจะไม่ทำตามก็ไม่ได้แต่จะให้นางเสื่อมเสียก็ไม่ได้อีกนั้นต้องมาดีลกันก็เลยตกลงกันว่า
อืม
นางจะอยู่กับเจ้าชายเนี่ยองค์ละปีวนกันไปคือ
อ๋อ
ปีแรกอยู่กับยุทธิธีระก่อน แล้วปีต่อไปก็เป็นของภีมะ ปีต่อมาอรชุนถึงจะได้แต่อรชุนเนี่ยนกุลได้แล้วสุดท้ายสหเทพได้แล้วพอสหเทพได้ก็วนมาที่ยุทธิธีระอีกแล้วระหว่างที่นางอยู่กับผัวคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะไอ้ผัวอีก4คนห้ามมายุ่งนะถ้ามายุ่งนี่คือต้องไปเดินป่าแบบพระรามโดนนรเทศนะ
อ๋อ เรียกได้ว่ามีการจัดการแล้วก็มีการแบ่งกันที่ดีเลย
แล้วก็แม้แต่อรชุนก็ไม่เว้นนะคือไอ้ทุรยศมันก็แกล้งไง แกล้งให้ไปอยู่ในเขตของตอนนั้นอรชุนไม่ใช่เป็นของอรชุนคือนางอยู่กับคนอื่น
อืม
ทุรยศก็แกล้งให้อรชุนหลุดเข้าไปอรชุนก็คิดว่าเอ้ยเราเป็นคนได้นางมาคงไม่เป็นไรมั้งโดน แต่แม้ประเสริฐพี่อรชุนก็ไม่เว้นไปเดินป่าซะ
อ๋อ
แต่ไปเดินป่าก็ไปได้ของวิเศษได้อะไรดีมาช่วยรบอีกเยอะเลย
อืม อ๋อแล้วนางเทาปทีนี่มีห้าคนใช่ไหมครับ
มีผัว5 คน
ห้าคนแล้วนางรักทุกคนเลยไหมพี่
รักทุกคนแล้วผัวทั้ง5คนก็รักนางเท่ากันและไม่หึงกันเลยด้วย
โดย โหก็มีการจัดการที่ดีสุด
ก็พอมีลูกปุ๊บเนี่ยในเมื่อผัว5คนสมัยนั้นไม่มีการตรวจ DNA งั้นตอนเขาจะเรียกลูกเนี่ยเขาจะเรียกลูกนะว่าเทราปทีบุตร
ๆเทาประทีบุตร
ก็คือบุตรแห่งเทราปที
เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นพ่อ
ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ แต่ว่า
แต่รู้ว่าแม่คือใครแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ
ลูกๆเนี่ยก็มาช่วยรบนะในช่วยรบในสงครามทุเกษตรเนี่ยคือเขาเรียกเลยว่ามีเทราปทีบุตรเข้าร่วมรบด้วย
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยคือเหตุที่แบบว่าถามว่านางเนี่ยดีขนาดไหนคือเทวดาคุ้มครองคือแต่ว่าตอนที่ทุรโยธเนี่ยได้เปรียบเนี่ยคือพวกพี่น้องอรชุน5คนเนี่ยเสียเปรียบหมดแล้วจะเสียบ้านเสียเมืองหมดแล้วเนี่ย ก็จะเอานางเนี่ย มาทำแบบนั้นด้วยอ่ะแบบบึดจำบึดน่ะ
อ่าครับผม
ก็ทุรโยธก็สั่งให้ทหารเอกเนี่ยจับนางแก้ผ้าแต่คือนางก็บอกว่า เลยบอกว่าจะอายอะไรกันนักหนามึงนะมีผัวตั้ง5จะมีเพิ่มอีกสักคนไม่เป็นไรเลย
อืม
นางก็บอกไม่นางก็สวดอ้อนวอนพระนารายณ์ว่าการที่มีผัว5คนเนี่ยด้วยความจำเป็นที่ต้องสนองพระคุณของพระนางกุนตี แล้วเราก็ทำโดยสุจริตใจเสมอมาเราไม่ได้ คิดลำพองว่าเรามีผัวเยอะเลยผัวเราก็ไม่เคยคิดอะไรอย่างนั้นอย่างที่เขาว่ากันนะงั้นคือถ้าเกิดสัจจะปารมีเป็นจริงเนี่ยขออย่าให้ทุรยศขืนใจข้าพเจ้าได้ร้อนถึงพระกฤษณะต้องแบบว่าต้องมาเสกให้แบบว่าไอ้นั่นน่ะไอ้ทหารเอกของทุรยศเนี่ย
อืมครับ
ดึงกระชากผ้าทิ้งมีผ้าผืนใหม่พอมาเรื่อยๆ
อืม
จนกระทั่งไอ้ทหารหมดแรงไปกูไม่ไหวแล้วผ้าเป็น ไปตั้งโรงงานทำผ้าต่อได้เลยทหารก็หมดแรงทุรยศก็ยอมแพ้ไปแต่แค่นี้นะพีมาบอกเลยทุรยศ มึงทำกับเมียกูแบบนี้
อืม
กูต้องกินเลือดมึงให้ได้ แล้วพอถึงสงครามพีมะก็ทำตามที่ให้สัจจะไว้คือจัดการกับทุรยศแล้วก็ดื่มเลือดเลย
ก็เลยเป็นที่มาของสงคราม
เส้นว่ามึงเคยย่ำยีเมียกู แล้วก็ทีนี้เนี่ยพอเสร็จสงครามปุ๊บเนี่ย ก็5หนุ่มกับ1สาวเนี่ยก็อยากจะ แบบปลีกวิเวกแล้วก็เลยคิดว่าไปเดินขึ้นเขาหิมาลัยเดี๋ยวเป็นเขาศักดิ์สิทธิ์
อ่าครับผม
ทีนี้เนี่ยเทราปตีเป็นผู้หญิง ยังไม่ทันถึงยอดไม่ทันถึงครึ่งเขาหมดแรงตายไปก่อน
อ๋อทาบทีเสียชีวิตด้วย
พอตายในผัวทั้งหมดเนี่ยร้องห่มร้องไห้กันหมดเลยสามัคคีกันร้องไห้แล้วพีมะเนี่ยพีมะที่บอกว่าได้ฉายไว้พีมะผู้น่ากลัวเนี่ยถึงกับถามยุทธิถินว่าทำไมเทราปตีผู้น่ารักและภักดีต้องจากพวกเราไปแบบนี้
ทั้งห้า อืม
เห็นไหม
ขนาดคนที่มีแบบเป็นผู้ที่น่ากลัวก็ยังแบบมีความโศกเศร้าเสียใจแล้วก็ร้องไห้ทั้งที่คนอื่นไม่เคยเห็นด้วยใช่ไหมครับเห็นว่า
รักไง ไม่เคยมีใครเห็นพีมะร้องไห้ง่ายๆหรอก
แต่ก็
พีมะนี่ร้องไห้เลยแล้วถามพี่ชายทำไมน้องเทราปตีต้องจากเราไปเร็วขนาดนี้ทำไมต้องจากเราไปอะไรเงี้ย
อืมใช่ครับแล้วอีกทั้งห้าคนนี้ทำยังไงต่อครับพี่เอก
ก็ขึ้นไปต่อแล้วก็เสียไปทีละคนสุดท้ายเหลือยุทธิถินขึ้นไปบนยอดได้ พอขึ้นไปบนยอดได้เนี่ยระหว่างทางเนี่ยมีหมาตัวนึงเดินตามมา
อืม
พอถึงประตูสวรรค์เนี่ยเทวดาก็บอกว่า เฉพาะคนเข้าได้นะหมาห้ามเข้ายุทธิถินบอกว่าอ่ะงั้นข้าก็ไม่เข้าเพราะว่าหมานี่เป็นเพื่อนของข้าหลังจากเมียแล้วน้องๆตายหมดเนี่ยก็มีไอ้หมานี่เป็นเพื่อนข้าถ้าท่านไม่รับหมาตัวนี้ข้าก็ไม่เข้า
อ๋อ อืม
พญายมโผล่มาตบมือดีมากลูกพ่อสมเป็นลูกพ่อก็เลยชุบชีวิตให้ฟื้นกลับมาให้หมดแล้วก็พากลับเข้าไปหมดเลย ได้ขึ้นสวรรค์หมดทั้ง6คน
อ๋อ โหสุดยอดเลยครับ
ส่งหมามาทดสอบ
ส่งมาทดสอบสุดยอดมากเลยพี่เอกเรื่องนี้แบบว่าสนุกด้วยแล้วก็มีอรรถรสทั้งเรื่องความรักเรื่องสงครามใช่ไหมครับ
แล้วก็ได้เห็นมุมของพญายมด้วยว่าท่านไม่ได้ดุอะไรท่านจะใช้ปัญญามากกว่า
อืม ใช่ครับแต่ว่า
อย่างกับลูกท่านก็ลองไงว่าเอ๊ะมันจะยังไงว่าลองส่งหมาไปทดสอบดูสิ
อืม
บางตำราบอกท่านแปลเป็นหมาไปเองแหละ แล้วพอแบบยุทธิเทนบอกไม่เข้าเนี่ยหมาก็คือร่างเป็นพญายมบอกเก่งมากลูกพ่อ
มีทั้งการทดสอบในการหาสามีโดยใช้ธนูแล้วก็มีความบังเอิญทำให้มีผัวถึงห้าคนนะครับ
แต่มีผัว5คนนี่ไม่มีใครว่านางได้มีแต่ทุรโยธนะว่านางแต่
อืม
เทวดามนุษย์เนี่ยสรรเสริญนาง
คนอื่นไม่ได้สรรเสริญเป็น
คือขนาดน้องนางคือนางจิรปทาพาเนี่ยมีผัวแค่คนเดียวเนี่ยแต่ผัวเนี่ยด่าว่ามึงไม่ได้เรื่องเนี่ยนางต้องมาปรึกษานางเทราปทีว่าถ้าพี่นางมีผัวตั้ง5คนเนี่ยดูแลยังไงผัวไม่จิกไม่กัดอย่างที่หนูโดนเลยนางก็สอนไปว่าทำยังไง
เป็นทปทีเป็นหญิงผู้ถูกสรรเสริญที่มีผัวถึงห้าคนด้วย
ก็บทที่นางสอนนางจิรประภาที่เป็นน้องนางเนี่ยภาษาไทยเราเรียกกฤษณาสอนน้องไงเพราะนางเนี่ยเป็นผู้หญิงผิวค่อนข้างจะดำก็เลยเรียกไทยเลยเรียกกฤษณาเพราะเทาปทีเรียกยากด้วยก็คือนางเทาปทีนางกฤษณาเนี่ยคนคนเดียวกัน
อืมครับผม ครับผมสุดยอดเลยนะครับเรื่องนี้แต่ว่าวันนี้เวลาของรายการเราก็
มันก็ยาวว่าตั้งแต่รุ่นพระเจ้าปู่พระเจ้าตามาจนถึงสมัย
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามไปอีกเรื่อยๆก็วันนี้เวลาของรายการเรานะครับดาราร้องไห้ก็หมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเช่นเดิมเลยครับสถานที่สวยๆนะครับในการถ่ายทำนะครับต้องขอขอบคุณคุณอาวีนาอุปัทยานะครับแล้วก็คุณอมรรัตน์
สุรตวนานิต
สุรัตนวานิชนะครับแล้วก็ IT Solution นะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด
IT Solution
Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้นะครับสำหรับเรื่องราวใหม่ๆที่เราจะมาเล่ากันสำหรับวันนี้นะครับเอิร์ธกับพี่เอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ